การติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศ การบริหารจัดการศึกษาตามภาระงานของโรงเรียนสี่ด้าน โรงเรียนบ้านสบค่อม มีนายอินจันทร์กองจีนาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรภายในโรงเรียนดังนี้ ข้าราชการครูจำนวนห้าคน พนักงานราชการจำนวนหนึ่งคน ครูอัตราจ้างจำนวนสองคน ธุรการโรงเรียนจำนวนหนึ่งคน และช่างไฟฟ้าจำนวนหนึ่งคน ด้านวิชาการ การวางแผนงานด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านสบค่อม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายวิชาการที่เป็นปัจจุบัน และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อขับเคลื่อนงานด้านวิชาการอย่างต่อเนื่อง มีการทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการด้านวิชาการ บันทึกการประชุมวิชาการ คู่มือการปฏิบัติงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการพัฒนาหลักสูตรสาระท้องถิ่น ตามกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัย และจัดทำหลักสูตรระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และนำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น หรือสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษา มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในสถานศึกษา ครูระดับปฐมวัย และครูระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำโครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ และแผนจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ครูใช้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับธรรมชาติของวิชา จัดทำแผน ไอ อี พี และแผน ไอ ไอ พี ในกรณีการจัดการศึกษาพิเศษ การนิเทศการศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศภายในโรงเรียนที่เป็นปัจจุบัน จัดทำแผนการนิเทศภายในโรงเรียนที่กำหนดวัตถุประสงค์ กลุ่มเป้าหมาย ขอบข่ายการนิเทศ และมีการดำเนินการนิเทศตามกิจกรรม ประเด็นการนิเทศที่กำหนดอย่างต่อเนื่อง การแนะแนว สถานศึกษาจัดกิจกรรมแนะแนวครอบคลุมทั้งสามขอบข่าย ทางด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัวและสังคม รวมทั้งการดูแลสุขภาพจิตของนักเรียน ที่สอดคล้องกับปัญหาความต้องการ และบริบทของสถานศึกษา การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ใช้ผลการประเมินของกลุ่มประกันคุณภาพการศึกษา การพัฒนาและใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการกำหนดนโยบาย วางแผนการส่งเสริมการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ครูมีการสร้างเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้โดยมีผู้ร่วมในการใช้สื่อจำนวนทั้งหมดเจ็ดคนปฏิบัติเจ็ดคนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยการพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้มีการกำหนดนโยบาย วางแผนการพัฒนาส่งเสริมให้มีและใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกได้อย่างสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาจัดทำระเบียนแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและครบถ้วน การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่นมีการประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับองค์กรภาครัฐและเอกชนอย่างต่อเนื่อง ด้านงบประมาณมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาแผนการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปีและรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการเอกสารรายงานการประชุมและสรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณการจัดหาพัสดุตามระเบียบที่เกี่ยวข้องและการควบคุมดูแลบำรุงรักษาจำหน่ายและตรวจสอบพัสดุประจำปีมีการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างหลักฐานการจัดซื้อจัดจ้างทุกครั้งที่มีการซื้อหรือจ้าง การรับเงินการเก็บรักษาเงินการจ่ายเงินและการจัดทำบัญชีการเงินมีการจัดทำทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิกทะเบียนคุมเงินงบประมาณทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณและทะเบียนคุมลูกหนี้เงินยืมราชการการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการแต่งตั้งคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่ายประชุมคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่ายดำเนินการถูกต้องตามคู่มือและแต่งตั้งกรรมการกำกับติดตามประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณการบริหารงานบุคคลมีการวางแผนบริหารอัตรากำลังในสถานศึกษาและงานวิทยาฐานะมีการจัดทำข้อมูลนักเรียนและการจัดชั้นเรียนข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษารายงานการบริหารอัตรากำลังตามหลักเกณฑ์กคศ วางแผนอัตรากำลังระยะหนึ่งปีระยะสามปีรายงานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบมีการจัดทำแบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูงานบำเหน็จความชอบดำเนินการประเมินการปฏิบัติราชการตามแบบที่กำหนดในรอบหกเดือนก่อนการพิจารณาเงินเดือนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีการเสนอผลการพิจารณาเรื่องเงินเดือนให้กับคณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณาให้ความเห็นชอบ งานการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีการจัดทำแผนงานกิจกรรมโครงการเพื่อพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละร้อยมีแผนพัฒนาตนเองจำนวนครูทั้งหมดเจ็ดคนปฏิบัติเจ็ดคนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยมีการจัดเตรียมทะเบียนประวัติและการลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทะเบียนคุมวันลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สรุปวันลาประจำเดือน รอบหกเดือนและรอบหนึ่งปี และมีการรายงานต่อผู้บังคับบัญชา พิจารณาตามอำนาจหน้าที่ การไปราชการและการขออนุญาตออกนอกสถานที่ราชการ มีการจัดทำสมุด ทะเบียนคุมการขออนุญาตไปราชการ ทะเบียนคุมการขออนุญาตออกนอกสถานที่ราชการ เอกสารหลักฐานต่างๆ การขออนุญาตไปราชการของผู้อำนวยการศึกษา มีหลักฐานการขออนุญาตไปราชการ และได้รับอนุญาตจากผู้มีอำนาจอนุญาตเป็นหลักฐาน ด้านการบริหารทั่วไป มีข้อมูลสารสนเทศและการประชาสัมพันธ์งานการศึกษา ข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการ ประกอบด้วยข้อมูลนักเรียน ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลครุภัณฑ์ ข้อมูลอาคารสถานที่ และข้อมูลชุมชนประเภทเอกสารและออนไลน์ตามบริบทของสถานศึกษา มีการจัดทำโครงการประชาสัมพันธ์งานการศึกษาของสถานศึกษา เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารหรือสารสนเทศ เพื่อการบริหารผ่านทางช่องทางที่หลากหลายการวางแผนการจัดระบบบริหารงานและพัฒนาองค์กร และการจัดทำแผนธุรกิจดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่องสำหรับการบริหารความพร้อมต่อสภาวะวิกฤต มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษา รายงานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา จัดทำโครงสร้างการบริหารงานของสถานศึกษา และกำหนดกระบวนการแจ้งเหตุฉุกเฉินที่เป็นปัจจุบัน การดำเนินงานธุรการ มีการวางแผนการออกแบบระบบงานธุรการ มีคู่มือแนวปฏิบัติงานธุรการของสถานศึกษา รายงานการประชุมของสถานศึกษา เกี่ยวกับการดำเนินงาน ปรับปรุงและพัฒนางานธุรการ มีเอกสารการดำเนินธุรการ เอกเช่น เอกสารการรับส่งหนังสือ การเก็บการยืมการทำลายหนังสือ สมุดตรวจราชการ สมุดเยี่ยม และสมุดเหตุรายวันที่เป็นปัจจุบันการดูแลอาคารสถานที่ ความปลอดภัยและสภาพแวดล้อม ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นตามนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีคู่มือการปฏิบัติงานอาคารสถานที่ รายงานผลการประเมินการดูแลการใช้อาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมการจัดทำสัมมโนประชากรวัยเรียนและการนับรับรับนักเรียน มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรรับผิดชอบการติดตามข้อมูลเด็กในเขตบริการของโรงเรียน รายงานข้อมูลรายชื่อเด็กในเขตบริการ ประกาศรับนักเรียน และแผนการรับนักเรียน จัดทำแผนการรับนักเรียน และรายงานการรับนักเรียนในระบบการรับนักเรียน งานกิจกรรมนักเรียน สภานักเรียน จัดทำแผนการพัฒนาสภานักเรียน แต่งตั้งสภานักเรียนระดับโรงเรียน ประชุมสภานักเรียน และรายงานผลการประชุมสภานักเรียนให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ จัดทำรายงานผลการดำเนินงานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา งานกิจการนักเรียนอาหารกลางวัน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการอาหารกลางวัน มีเอกสารจัดหาอาหารกลางวัน และจัดซื้อจัดจ้าง จัดทำหลักฐานการตรวจรับอาหาร และหลักฐานการตรวจสถานที่ประกอบการ งานกิจการลูกเสือ มีการกำหนดนโยบายแนวทางในการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี จัดตั้งกลุ่มกองลูกเสือให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการฝึกอบรม มีวุฒิทางลูกเสือ และได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือ